เรียกได้ว่างานนี้ค่ะทำเอาแฟนๆต่างตกอกตกใจเลยเมื่อทางด้านนักร้องสาวชื่อดังอย่างคุณน้ำหวานซาซ่าหรือว่าน้ำหวานพิมราเจริญภักดีค่ะได้ออกมาโพสต์รูปภาพตนเองเข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วนพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ค่ะว่าไมเกรนก็มาผื่นขึ้นลามทั่วตัวไปอีกจบที่โรงพยาบาลเช้านี้ซึ่งหลังจากที่โพสต์เนี่ยก็มีเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงมาแสดงความเป็นห่วงกันอย่างมากมายรวมถึงทางด้านคุณใหม่เจริญปุระค่ะน้าสาวของคุณน้ำหวานเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์หลานสาวค่ะว่าอ้าวเป็นไงลูกและทางด้านคุณน้ำหวานก็ได้เข้ามาตอบกลับน้าสาวค่ะว่าผื่นขึ้นและไมเกรนค่ะน้าใหม่ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะหลังจากที่หลายๆคนได้เข้าถามไถ่ว่าสาวน้ำหวานเป็นอะไรถึงได้เข้าโรงพยาบาลในครั้งนี้และเมื่อเจ้าตัวอาการดีขึ้นค่ะก็ได้ออกมาตอบแฟนๆค่ะว่าขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความมาแสดงความห่วงใยนะคะหวานได้ชุดมือสองมาสักพักแต่ไม่ได้ใส่สักทีแล้วแม่บ้านเอามาแขวนหวานคิดว่าซักแล้วเลยเอามาใส่สรุปผื่นขึ้นทั้งตัวขึ้นเยอะมากคันมากๆไม่ได้คิดว่าจะขึ้นเยอะขนาดต้องมาหาหมอแต่ขึ้นแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยต้องมาฉีดยาค่ะและประกอบกับเมื่อเช้าไมเกรนขึ้นขนาดหนักคิดว่าปวดหัวธรรมดาตอนตื่นแต่ว่าปวดขึ้นเรื่อยๆจนอาเจียนเลยได้มาโรงพยาบาลจนได้ขอบคุณคุณหมอและพี่พยาบาลที่ดูแลอย่างดีขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่พามาหาหมอจ่ายตังค์ให้ด้วยรักษาสุขภาพนะคะทุกคนนอกจากนี้ค่ะทางด้านคุณน้ำหวานยังได้โพสต์รูปภาพในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวที่มีผื่นขึ้นเต็มตัวและเต็มแขนและบอกอีกค่ะว่ามีคนสอบถามอาการมาวันนี้เป็นไมเกรนแล้วผื่นที่ขึ้นทั้งตัวเป็นแบบนี้ทั้งคอแขนขาหลังคันไปหมดทานยาแก้แพ้เองก็ไม่หายขึ้นมาเพิ่มอีกเลยต้องไปหาหมอค่ะตอนนี้ดีขึ้นยุบเกือบหมดแล้วหลังฉีดยาแก้แพ้ไป2ตัวค่ะขอบคุณที่สอบถามอาการกันมาทุกช่องทางนะคะงานนี้ก็เรียกได้ว่าค่ะเสื้อผ้ามือสองเป็นเหตุทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลและสุดท้ายค่ะทางเราก็ต้องขอส่งกำลังใจและก็ขอให้คุณน้ำหวานเนี่ยหายจากอาการป่วยเร็วๆด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์